สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องผู้สาวสารคามคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดผัดเส้นเล็กนะคะก็จะมาผัดนี่ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ เส้นเล็กของเราก็จะแช่น้ำไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ นี่ก็จะเป็นถั่วงอกกับหอมของเราที่เตรียมไว้ค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตาใส่กระเทียมลงไปเจียวให้เกิดความหอมก่อนนะคะ นี่ค่ะ เจียวเจียวคนไปให้กระเทียมของเราหอมหอมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลจักหน่อยค่ะ ค่อยได้นะคะ หลังจากที่กระเทียมเราได้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลบักพร้าวประมาณสองช้อนค่ะ คนโคเลโคเลให้น้ำตาลบักพร้าวเราละลายนะคะ หลังจากละลายได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสด้วยรสดีเลยค่ะพี่น้อง รสดีก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วดำ นี่นะคะเราก็ได้ซอสได้มาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำจักหน่อยค่ะบัดนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาเส้นเล็กของเราลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะผัดเพื่อให้เส้นเล็กของเราสุกได้ที่นะคะ คนคนจักหน่อยเพื่อให้น้ำซอสของเราซึมซับจากเส้นเล็กเพื่อให้เส้นเล็กเราสุกนำล่ะค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เส้นเล็กเราก็จะได้ผัดมาประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะคลึงๆค่ะ เพื่อให้บ่ให้เขาติดกันนะคะ น้ำซอสแบบฉ่ำมากเลยค่ะ จากนั้นใส่ด้วยถั่วงอกแล้วก็ต้นหอมของเราที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
รอก่อน
นี่ค่ะผัดเส้นเล็กของเราก็ได้มาประมาณนี้เลยจ้ะ คนให้มันเข้ากันจักหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเส้นเล็กของเราผัดแบบง่ายๆเลยค่ะ สามารถทำตามได้สูตรนี้แซ่บมากค่ะพี่น้อง ผัดเส้นเล็กของเรา นี่นะคะ ผัดออกมาแล้วก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยค่ะ พอเขาเย็นตัวลง เรา เขาก็จะบ่ติดกันเป็นก้อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดหมี่